เมื่อคืนนอนหลับแล้วฝันดีนะฮะ ตื่นขึ้นมาเหมือนคนที่ฝันไปหรือเปล่าไม่รู้บางทีบางคนฝันยังดิ่งดีเลยตื่นขึ้นมาไม่ใช่นะฮะ เราร้องเพลงสง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้าเนี่ย เราจะมีโอกาสพบกับบรรยากาศที่ว่าเหมือนคนที่ฝันไป นะฮะการเชื่อฟังพระเจ้าการทำตามพระเจ้าเดินไปกับพระเจ้านะครับเราจะมีโอกาสพบกับบรรยากาศว่าเหมือนคนที่ฝันไป นี่คำว่าเหมือนคนที่ฝันไป กับเหมือนฝันเนี่ย มันก็มีความแตกต่างนะ เหมือนฝันเนี่ยอาจจะเกิดเกินความเข้าใจมีคิดว่าเป็นแค่ฝันแต่เป็นจริงแล้ว ไม่น่าเป็นไปได้แต่ว่าเป็นไปแล้วนะฮะไม่คาดฝัน ไม่คาดหวัง แต่มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าส้มหล่น ส้มหล่นนี่ไม่เหมือนคนที่ฝันไปนะ แต่อาการของคนที่เหมือนคนที่ฝันไปเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อพระเจ้าทรงให้ซิโยนกลับสู่สภาพดีเขาก็เป็นเหมือนคนที่ฝันไป นะแสดงว่ามีอะไรก่อนเกิดขึ้นหน้าข้างหน้านี้ไม่ว่าความทุกข์ยากลำบากความปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นจนเรามีความรู้สึกว่าจะไปรอดไหมเนี่ย <laughs> จะไปรอดไหมนะฮะ เราจะลงเอยยังไงแบบไหนแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับตระปรับกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นชีวิตเราเราเป็นเหมือนคนที่ฝันไป เมื่อมีอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรปากของเราจะหัวเราะเต็มที่หัวเราะแบบเต็มปากเต็มคำนะเราเคยเห็นไหมเคยหัวเราะแบบหมายมันมีความสุขแล้วเคยนะ สามโลกนี้ได้ยินหมดนะว่าครับนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและเขาทำไมฮะลิ้นเขาก็จะเปล่งเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบาน มันยังมีถ้าเป็นคริสเตียนมีคำถ้อยคำการขอบคุณพระเจ้านี่อยู่มัน หลั่งไหลออกมาอยู่ตลอดเวลามันตื่นเต้นมันดีใจเล่า3 วัน 3 คืนไม่จบอ่ะ อันนี้เหมือนคนที่ฝันไปนะครับและเขาอะไรพูดท่ามกลางประชาชาติว่านี่คือการใหญ่ การใหญ่ที่เกิดขึ้นการใหญ่ที่พระเจ้ากระทำกับเราอันนั้นคือลักษณะของคนที่เหมือนคนที่ฝันไป มันไม่เพียงแค่ อยู่ๆก็ส้มหล่นใส่ ส้มหล่นใส่ดีใจไม่กี่วันหรอกจบแล้ว นะฮะ แต่จะเป็นเหมือนคนที่ฝันไปได้อย่างไรเนี่ยอันดับแรกเลย ต้องมีความฝัน ชนชาติอิสราเอลเนี่ยเขามีความฝัน สดุดีบทนี้พูดถึงอดีตที่เขาเคยไปเจอความทุกข์ยากลำบากเอาไม่ว่าตั้งแต่อยู่สมัยของอียิปต์ที่ตกเป็นทาสตั้ง 300-400 ปี นะการตกเป็นเชลยในบาบิโลน สุดท้ายแล้วเขากลับมาเป็นชนชาติใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นความปิติยินดีของเขานะ เป็นความชื่นชมดี ชนชาติหนึ่งที่หายไปแล้ว70 ปีมันน่าจะสาบสูญหายไปจากโลกนี้แล้ว ไม่น่าจะมีประเทศนี้อยู่ในแผนที่โลกอีกต่อไปแต่มันกลับมาใหม่ได้มันเป็นการเหมือนคนที่ฝันไปเป็นไปได้ยังไง นะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็ทนทุกข์ยากลำบากนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในการหนุนใจมองเห็นว่าอันดับแรกครับถ้าจะเป็นคนต้องมีความฝันฝันว่า จะได้ดี ฝันว่า จะกลับคืนสู่สภาพดี ฝันว่าจะมีการได้ประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่เราทำไปนะครับนั่นว่าข้าพเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอทรงข้าพระองค์ทั้งหลายกลับสู่สภาพดีอย่างทางน้ำไหลที่ในเนเกบ ก็นึกภาพเลยการสู่สภาพดีเป็นไงมากลับมาอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ในชีวิตเราเคยคิดแบบนั้นว่าเราจะมีสภาพชีวิตที่ดี เราจะไม่อะไรอะ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะไม่เป็นคนยอมรับชะตากรรม เกิดมาเป็นแง่ก็ปล่อยมันไปอันนั้นไม่ใช่ เราต้องมีความหวังว่าเราจะได้ดีแล้วกลับคืนสู่สภาพดีนะครับการทำโรงพยาบาลเหมือนกันนะ BCH มีความหวังใจอะไรมีความฝันอะไร ถ้าความฝันของมิชชันนารีนะ ฝันว่าอยากจะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในหัวใจของคนไทย เป็นโรงพยาบาลอยู่ในหัวใจของคนไทย เขาไม่ได้แข่งขันอะไรกับใคร ถ้าบอกเป็นโรงพยาบาลอยู่ในหัวใจเนี่ยไม่ได้หมายว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแต่เป็นโรงพยาบาลที่ใครๆก็คิดถึง นะฮะใครๆก็คิดถึง นะฮะมันอยู่ในหัวใจต่างๆไม่เกี่ยวเครื่องไม้เครื่องมือถ้ากรุงเทพคริสเตียนจะฝันว่าเป็นโรงพยาบาลในหัวใจของคนแล้วบอกว่าโอ๊ยเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ไปสมัยเงินทุนแล้วก็น้อยโอ๊ยนั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะไอ้พวกนั้นเป็นเรื่องของลงทุนไปก็มีแต่ลงทุนกับลงทุนเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือทำไมมันอัปเดตตลอดอะ <laughs> มันตกรุ่นตลอดอะ นั้นเมื่อมีคนถามว่าผมว่าทำไมผมไม่ซื้อรถ นะ ใหม่ๆสักคันหนึ่ง ผมก็บอกว่าผมกลัวตกรุ่น <laughs> ผมกลัวตกรุ่นซื้อมาเท่าไหร่เอารุ่นใหม่ออกมาแล้วอะไรต่างเนี่ยมันถ้าจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือตัวตั้งเนี่ยอย่าไปหวังแต่สิ่งที่ทำให้อยู่ในหัวใจคนไทยคือมันสัมผัสได้กับความรักที่มันมีอยู่ ในอดีตเนี่ยโรงพยาบาลคริสเตียนเนี่ยไม่เกี่ยวข้องฝีมือเดียวเกี่ยวข้องมาแล้วมันสัมผัสได้กับความรู้สึก ผมมาทำงานที่นี่ถูกส่งมาทำงานที่นี่ ก็ต้องมานั่งฝันว่าผมอยากจะเห็นอะไรในโรงพยาบาลแห่งนี้ แล้วเมื่อถูกมอบหมายให้มาช่วย มาดูแลมาเป็นกำลังใจไม่ได้มาสั่งการนะกับสาธารณกิจผมก็ฝันว่าอยากเห็นสาธารณกิจเนี่ยเป็นแผนกที่เป็น ที่มีความหมายกับบุคลากรทุกๆคนในโรงพยาบาล มีความทุกข์มีความโศกมีความเศร้าเสียใจมาที่นี่คุณจะได้รับกำลัง มีปัญหาอะไรมาที่นี่คุณจะได้รับการช่วยเหลือซึ่งมาจากพระเจ้าอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และผมไม่คาดหวังว่าจะเป็นเฉพาะที่ผมอยู่แต่คาดหวังมันอยู่แบบยาวนานเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของไม่ใช่วิธีการจัดการเป็นเรื่องของหัวใจ นะฮะอันนั้นคือสิ่งสำคัญนั้นศาสนกิจถูกตั้งมาเพราะเหตุผลนี้นะเพื่อเยียวยาดูแลรักษาให้กำลังใจชูใจคนในการทำงาน <coughs> นั่นคือการประกาศพระกิตติคุณ การประกาศพระกิตติคุณที่ดีที่สุด และได้ใจคนที่สุดคือการแสดงความรักเหมือนอย่างที่พระเยซูรัก นี่แหละคือหัวใจสำคัญนั้นถ้าโรงพยาบาลคริสเตียนเนี่ยฝันแบบจะเป็นหนึ่งในหัวใจคนไทย เขาเข้ามาครั้งแรกเขาต้องสัมผัสได้ความรักของเราเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเป็นอะไรนิดๆหน่อย เป็นองค์ประกอบ เราเคยเห็นคนเก่งใช่ไหม เราชื่นชอบความเก่งเขาใช่ไหมแต่คนเก่งนั้นบางครั้งไม่อยู่ในหัวใจของเรา แต่คนอยู่ที่ในหัวใจของเรากับคนที่ไม่ใช่คนเก่งแต่เป็นคนที่เราเข้าไปหาแล้วอบอุ่นใจเหลือเกิน มีอะไรเกิดขึ้นปั๊บนึกถึงคนนี้ก่อนเลย ไม่นึกถึงคนเก่งนะ คนเก่งเป็นแค่ความชื่นชอบ เครื่องไม้เครื่องมือดีอาจจะเป็นที่เลื่องลือนิยม แต่มาแล้วไม่ได้มีความสัมผัสทางใจไม่ได้ ความรักไม่เป็นการขายบริการ นะหลายครั้งหลายที่หลายแห่งพยายามจะแสดงความสุภาพอ่อนโยนต่างๆมันเป็นการขายบริการแต่ความรักไม่ใช่การขายบริการความรักแสดงออกจากความจริงใจจากข้างในของเรา ดังนั้นผมฝันว่าถ้าผมอยู่โรงพยาบาลก็จะฝันให้โรงพยาบาลคริสเตียนเนี่ยเป็นอะไรเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในหัวใจของคนไทยมีอะไรเกิดขึ้นปั๊บคิดถึงโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ถ้าเราฝันเราก็ต้องขอนะครับเมื่อพระเจ้าทรงให้ซิโยนกลับสู่สภาพดีในข้อที่หนึ่งเนี่ยเราก็เป็นคนที่ฝันไป จงขอจะได้ นะจงขอจะได้นั่นคือสิ่งสำคัญเราขอสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น นะ อันนั้นคือสิ่งที่จะหนุนใจมองเห็นยกตัวอย่างโยบนะ โยบเนี่ยเกิดจากสภาพแย่มากเลยเคยเป็นคนร่ำรวยทรัพย์สมบัติถูกทำลายหมด ลูกตายหมด นะฮะตัวเองป่วยนะครับเมียไล่อะไรต่างพวกนี้โยบเข้าหาพระเจ้า นะฮะ ถามพระเจ้าคุยกับพระเจ้าสุดท้ายโยบกลับสู่สภาพดีเป็นเหมือนคนที่ฝันไป ได้รับพระพร2เท่าจากพระเจ้าได้รับสมบัติคืนมาเป็น2เท่านะครับอับราฮัมเป็นคนแก่ที่ไร้ลูกไม่มีลูก นะฮะอายุ90 ปีแล้ว ถามพระเจ้าผมว่าข้าพระองค์น่าจะไม่มีลูกนะสงสัยคนใช้เนี่ยน่าจะเป็นคนรับมรดกพระเจ้าบอกไม่ใช่เจ้าจะมีลูก ไปนับดาวไปนับได้เท่าไหร่ก็นั่นแหละคือลูกของเจ้านะสุดท้ายอับราฮัมก็มีลูกหนึ่งคนคืออิสอัค และจนกลายเป็นชนชาติอิสราเอลในปัจจุบันนี้เขาเป็นเหมือนคนที่ฝันไป คนแก่ปูนนั้นแล้วอายุ90แล้วซาราก็80แล้วอะไรต่างเนี่ยจะมีลูกได้ไงแต่มีลูกได้คนหนึ่งเหมือนคนที่ฝันไป หัวเราะอย่างเต็มปากเต็มคำ ซาราเป็นหมันมาระยะเวลาเป็น70-80 ปีเป็นถูกคนดูถูกดูแคลนมีลูกขึ้นมาเหมือนคนที่ฝันไปดีอกดีใจนะฮะ เศคาริยาพระเจ้าบอกว่าต้องตายแน่นอนเตรียมตัวสั่งเสียได้เลย เศคาริยานั่งร้องไห้กับพระเจ้าขอมีชีวิตต่อพระเจ้าต่อให้15 ปีโอ้ดีอกดีใจนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนคนที่ฝันไปแต่ทั้งหมดนี้มันเกิดจากการที่ ฝันแล้วต้องลงมือทำนะครับ ทำแบบไหนทำแบบสุดกำลัง ขอให้บรรดาผู้ที่หว่านด้วยน้ำตา ได้เกี่ยวเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบานนะทำหว่านด้วยน้ำตาการทำอะไรก็ตามแต่ทำให้มันเต็มที่ทำให้มันสุดกำลัง นะฮะ แม้ว่าดูเหมือนมันเกินความสามารถก็ทำมันเถอะ นะฮะ มันอาจจะต้องเสียน้ำตาบ้าง นะฮะเสียนู่นเสียนี่บ้างผิดหวังบ้างแต่ทำต่อไปแล้ววันหนึ่งท่านจะกลายเป็นเหมือนคนที่ฝันไปทำให้มันสุดกำลังนะฮะทำสุดกำลังคืออะไรรอคอยผลอันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดินนะคนที่ทำสุดกำลังเนี่ยไม่ทำแบบขอไปทีนึงไม่ทำแบบไปวันวันหนึ่งแต่มีความหวังว่าน้ำฝนเพียงรอเพียงคอยจนกระทั่งมีฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูนั่นหมายความว่า ฝันนี้ไม่เคยสลาย ท่านมีความฝันไหม นะฮะเราเคยปล่อยมันสลายไหม อย่าปล่อยมันสลาย ส่วนตัวผมเป็นคนหนึ่งไม่เคยปล่อยให้ฝันสลายจะทำเต็มที่ทำทุกอย่างนะทำนั้นไม่ได้ทำนี้ดูที่พระเจ้าให้ทำทำมันทุกอย่าง นะฮะเท่าที่เราสามารถทำได้ และสุดท้ายเราจะเห็นการยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับเป็นเหมือนเกษตรกรแหละนะเกษตรกรเนี่ยเขาทำเนี่ยดูเหมือนว่าฟ้าจะแล้งฝนจะแล้งนะ อะไรต่างๆเนี่ยแต่เขาทำ เพราะถ้าเขาไม่ทำก็จะมีอะไรกิน และเขาหวังว่าเมื่อเขาทำแล้วเนี่ยถึงแม้มันดูแล้วมันเหมือนกับไม่น่าจะเกิดผลนะฮะแต่พอมันเกิดผลมาดีใจมากมีคนหนึ่งเขาปลูกกระโพด และเขามีความรู้สึกว่าไม่น่าจะเกิดผลแล้วเพราะฝนไม่ตก นะฮะ แต่ถึงเวลาจริงปั๊บเนี่ยมีฝนตกมาหาหนึ่งถึงเวลาเก็บข้าวโพดโอ้เก็บได้เยอะแยะ โอ้เขาเล่าแล้วเล่าอีกเหมือนคนที่ฝันไป ในชีวิตมันเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มีความฝันอยู่ว่ามันต้องเกิดผลพระเจ้าต้องอวยพรได้เขาก็ได้รับสิ่งนั้นนะฮะนั่นก็หนุนใจปัญหาให้เราเห็นนี้นะครับ ลงมือทำนะฮะ เหมือนคนที่ฝันไปเนี่ยก็คือทำลงมือทำด้วยความตั้งทำตามฝันฝันอะไรก็ทำนั้นนะทำด้วยความหวังนะทำตามความฝันอย่าท้อใจ นะฮะสำหรับผมเองไม่เคยท้อใจนี่มันอาจจะ บางทีคนมาพูดผมเหมือนคนที่มาทอนใจแล้วมั้ย ไม่น่าจะเกิดละอาจารย์ ทำใจไปเถอะบอกไม่ต้องเกิด ถึงแม้ไม่รู้ว่าจะเกิดแบบไหน ถึงแม้ไม่รู้จะเกิดยังไงแต่มีความมั่นใจต้องเกิด สิ่งเราต้องทำอะไรทำต่อไป นะฮะสิ่งเราต้องทำชาวนาทำอะไรรอคอยต่อไป นะรอคอยต่อไปนั่นคือสิ่งที่เราควรมีความของบางคริสเตียนก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นสิ่งที่จะหนุนใจทั้งหลายว่าจะเป็นเหมือนคนที่ฝันไปได้อย่างไรคือต้องกล้าฝัน แม้ว่ายาก ความฝันเราฝันเนี่ยมันอาจจะเหมือนยากนะแต่อย่ากลัวยาก นะฮะ แม้ว่ายากก็ฝัน ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ ฮะเป็นสิ่งที่ดีฝันเถอะนะฮะ ฝันว่าอยากให้โรงพยาบาลคริสเตียนเนี่ยเป็น อยู่ในหัวใจคนไทยเนี่ยยากไหมยาก กล้าฝันกับมัน นะฮะแล้วเราหาด้วยอะไรที่เป็นทำให้อยู่ในหัวใจคนนะคือเรื่องความรัก มีรักที่ไหนมันก็ปักใจที่นั่น เคยร้องเพลงนี้ไหมรักปักใจโอ้ใครช่วยฉันทีเนี่ยเพลงใหม่เพิ่งแต่งไม่นานนี้เมื่อ50ปีที่แล้ว <laughs> ของฤทธิ์ชลบุญนากลินนะ ถ้าความรักมันปักใจเนี่ยโอ้โห ยังไงก็มาที่นี่ ผมเคยได้ยินคนพูดนะ ยังไงฉันก็ไปโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน บางคนว่าเครื่องไม้เครื่องมือไม่ดีนะฉันก็จะไปโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนมีคนพูดอย่างนี้จริงๆอันนี้มีความจริงเพราะว่ารักปักใจเขา นะฮะมันอยู่ในหัวใจของเขานั่นก็หนุนใจนะฮะการว่ากล้าฝันแม้ว่ายากลงมือทำ แม้ว่าลำบาก ลำบากไหมลำบาก การแสดงความรักกับคนโดยเฉพาะคนป่วยเนี่ย คนป่วยเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะ แต่ธรรมชาติเนี่ยหงุดหงิดงองแงอะไรต่างๆเนี่ย นะฮะยิ่งเป็นญาติดูแลได้ยิ่งใหญ่เลย <laughs> คนป่วยนี่กลัวเดียวกลัวหมอพยาบาล <laughs> กลัวหมอพยาบาล พ่อแม่พี่น้องไม่เคยกลัวอะไรต่างๆพวกนี้ แต่ถ้าเจอหมอพยาบาลเต็มด้วยความรักคนป่วยเขาจะโอเคมันอาจจะยากครับแต่ทำเถอะและท่านจะเหมือนคนที่ฝันไปท่านจะหัวเราะเต็มปาก ลิ้นของท่านจะพูดแต่เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความชื่นชมดีนะฮะและท่านจะประกาศการกับคนทั่วไปว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นพี่น้องที่รักครับหนุนใจนะครับ กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทำ เราจะเป็นเหมือนคนที่ฝันไป นะฮะ ตัดสินใจให้ดี ท่านจะฝันอะไร และกล้าทำสิ่งนั้น และท่านจะเป็นเหมือนคนที่ฝันไป ใจพรครับ
ครับพี่น้องท่านขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับ ที่ให้เรามีความฝันและก็กล้าลงมือทำนะครับ แล้วก็จริงๆทีมงานของเราก็มีความฝันหนึ่ง แล้วก็เรากำลังลงมือทำอยู่ครับ ก็คือการที่เราอยากจะอวยพรนะครับ บุคลากรทุกคนที่ มีวันเกิดในเดือนนั้นๆนะครับ ซึ่งทางผู้บริหารแล้วก็ฝ่าย บุคคลนะครับ แล้วก็ฝ่ายศาสนกิจนะครับ ก็ มีส่วนในการที่จะจัดเฉลิมฉลอง วันเกิดให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรด้วยกันนะครับ ที่เราเองจะอวยพรเพื่อนร่วมงานของเราแล้วก็ชื่นชมยินดีไปด้วยกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ เป็นคิวของเดือนตุลาคมนะครับ รอบที่2นะครับ ก็ขอเรียนเชิญผู้ที่เกิดเดือนนี้ครับ เดือนตุลาคมที่จะยืนขึ้นได้ไหมครับ ยืนขึ้นด้วยกันครับ ยืนขึ้นนะแล้วเพื่อนๆเราหันไปอวยพรหน่อยครับ ซ้ายขวาอวยพรหน่อยครับ อวยพรไม่พอครับ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนะครับ Happy Birthday to you ให้กับเพื่อนของเรานะครับ Happy Birthday พร้อมกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอวยพระพร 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 สุดท้าย ขอพระเจ้าอวยพระพร สุขสันต์วันเกิดนะครับ ยังยืนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญอาจารย์เสมอใจที่จะ ขอพระพรจากพระเจ้าให้กับเรานะครับ
ครับเราขอเรารับพระพรจากพระเจ้านะครับ พระบิดาเจ้าอวยพรเหนือผู้ที่เกิดในเดือนนี้ก็แต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เขาเกิดมา และมีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้พระองค์ในอาชีพที่เป็นในงานที่ทำ ขอพระเจ้าอวยพรเหนือสุขภาพร่างกายเขาให้แข็งแรง อวยพรให้มีสติปัญญาในการจะทำงานทุกอย่างสำเร็จผลอย่างดี อวยพรครอบครัวให้มีความเจริญและมีสันติสุข และสิ่งใดที่เขาฝัน ให้เขาทำได้อย่างที่เขาฝัน แม้ว่ายากให้เขามีกำลังซึ่งมาจากพระองค์ในการจะเดินต่อไปจนพบกับความสำเร็จ และเป็นเหมือนคนที่ฝันไปขอบพระคุณในความรักของพระองค์ขอพรความรักสันติสุขเจ้าได้ดำรงทำการหลายสืบไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้า เป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกลา ดวงกมล ผู้ทุชน คนราคี อาเมน ใจพรครับ